แค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยใจลงโบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ในงานมหกรรม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปี 2566 นะครับ ก็งานก็จัดที่ Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมถึง 20 สิงหาคม 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มตรงนะครับ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมมากมายนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือผู้ปกครองก็น่าจะมาเดิน เยี่ยมชมในงานนี้นะครับพี่นาว่าไงครับมาเดินชมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะผอ.กาญจนาศรีปัฏฐานนะคะผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่ทางพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีโอกาสมาร่วมจัดแสดงในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ด้วยและพอรับทราบจากพี่ว่างานนี้ถือว่าเป็นได้รับความนิยมนะคะแล้วก็มีเด็กๆเยาวชนมาร่วมงานตลอดทุกปีอย่างล้นหลามมหาศาลเลยเราก็รู้สึกภูมิใจที่ครั้งนี้ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ อ๋อครับ ใช่
นำนิทรรศการเคลื่อนที่มองสยามตามรอยพระปกเกล้ามาที่นี่ด้วยค่ะ
ครับก็ดีใจจริงๆนะครับเพราะทุกปีผมก็มาออกงานหลายปีมากนะครับเราก็จะมี บูธของ
หลายแห่งในหลวงค่ะ
ในหลวงนะฮะในหลวงรัชกาลที่ 4รัชกาลที่9รัชกาลที่10 นะครับวันนี้เรามาเห็น
ค่ะ ค่ะ มีรัชกาลที่7 ด้วยค่ะในส่วนของรัชกาลที่ 7นะคะท่านก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะว่าตัวพระองค์ท่านเองเนี่ยได้มีการส่งมอบทุนเล่าเรียนหลวงวิทยาศาสตร์ให้กับ
รัชกาลที่7 ด้วย ครับ อืม
เด็กนักเรียนด้วยนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในช่วงของพระองค์ท่านเนี่ยก็เกิดมีช่วงเวลาที่เกิดสุริยุปราคาและพระองค์ท่านและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7ท่านก็ทั้งสองพระองค์ท่านก็ทรงไปเสด็จไปดูสุริยุปราคาที่ปัตตานีด้วยนะคะอยากให้มาติดตามดูในนิทรรศการนะคะเพราะในนิทรรศการก็จะมีไฮไลท์นะคะขออนุญาตพาชมไปด้านนู้นนะคะ
อืม อ๋อ ครับ แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับมองสยามตามรอยพระปกเกล้าเป็นธีมยังไงครับอันนี้
เราก็อยากให้ทุกท่านนะคะพอดูชมนิทรรศการของเราแล้วเนี่ยก็ประหนึ่งกับได้เดินย้อนเวลากลับไปในอดีตได้เห็นเรื่องราวในรัชสมัยของพระองค์ท่านตลอดซึ่งมีเพียงแค่9ปีเท่านั้นนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงรัชสมัยที่ไม่มากนะคะแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นจุดในการพัฒนาแล้วก็เริ่มต้นของหลายสิ่งที่มีจนถึงปัจจุบันค่ะอย่างคร่าวๆในส่วนนี้นะคะ จะมีทั้งหมด10 เรื่องด้วยกันที่เรียกว่าเป็นอย่างย่อนะคะเรียกว่าเป็นสรุปอย่างย่อว่าในช่วงรัชสมัยของพระองค์ท่านมีสิ่งใดบ้างที่ มีจนถึงปัจจุบันอย่างเช่นเรื่องแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องอภิเษกสมรสเรียกว่าพระองค์ท่านเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบของเรียกว่าผัวเดียวเมียเดียวแล้วก็มีผัวเดียวเมียเดียวนะคะแล้วก็ในครั้งนั้นเองเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีทะเบียนแต่งงานเริ่มเกิดขึ้นในครั้งนั้นด้วยนะคะหรืออย่างเช่นอีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรานะคะสะพานพระราม6เรียกว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกนะคะ
ครับครับครับ 1918
แล้วก็ถัดมาค่ะเกี่ยวกับเรื่องการทรง เป็นผู้บุกเบิกวงการภาพยนตร์สมัครเล่นนะคะเพราะถ้าสังเกตภาพถ่ายต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าพระองค์ท่านมักจะทรงถือกล้องไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายภาพนิ่งหรือกล้องวิดีโอแบบนี้นะคะอยู่ตลอดเวลาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนยุคปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสได้เห็นทั้งภาพถ่ายแล้วก็ภาพวิดีโอที่ได้เห็นเรื่องราวในรัชสมัยของพระองค์ท่านด้วยซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ทางด้านประวัติศาสตร์อย่างมากเรียนรู้ทางเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเรื่องความเป็นอยู่แล้วก็หลายๆสิ่งในช่วงราชการนะคะซึ่งสิ่งนี้แหละมันทำให้พวกเราได้มีโอกาสศึกษาย้อนรอยไปถึงในอดีตได้มากขึ้นนะคะหรืออย่างเช่นศาลาเฉลิมกรุงนี่เรียกว่าเป็นสถานที่เรียกว่าเป็นโรงภาพยนตร์ที่มีความทันสมัยที่สุดแห่งแรกในไทยและตอนนี้ก็ยังคงอยู่นะคะยังเปิดให้บริการแต่เป็นการแสดงเหมือนการแสดงโขนให้คนทั่วไปได้ดูนะคะหรืออย่างเช่นอีกส่วนหนึ่งพิธีพระราชทานปริญญาบัตรที่เวลาเรารับปริญญาก็จะต้องมีการรับต่อหน้าพระพักตร์ ครั้งแรกเริ่มต้นที่สมัยพระองค์ท่านที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็เรียกว่าเป็นพระราชประเพณีที่เริ่มตั้งแต่วันนั้นแล้วก็จบจนมาวันนี้
โซ
นี่ก็เรียกว่าอย่างย่อนะคะ
น้องโซคูรับพระราชทาน ปริญญาบัตร กี่ครั้งนะครับ
รับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งนี้ครั้งที่สองกำลังจะรับครั้งที่สามแล้วครับ
โอ้
ครั้งที่หนึ่งยังไงครับ
ครั้งที่หนึ่ง รับกับสมเด็จพระเทพนะครับที่
อ๋อ
ที่ไหนมหาลัย
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตอนนั้นรับที่คลองหก
อ่า
ครับจากเชียงใหม่จะต้องมาที่คลองหกนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นปี 2560 นะครับ
อ่า
แล้วก็เพิ่งรับกับสมเด็จพระเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ตอนนั้นรับ ที่หอประชุมนะแล้วก็ กำลังจะรับของปริญญาเอกรอบหนึ่งก็คือปีหน้าอย่างเงี้ยครับ
อืม
เรียนอะไรอยู่
ตอนนี้เรียนคณะวิจิตรศิลป์นะครับสาขาศิลปะและการออกแบบ
อืม โอ
ครับผ้ม
ขยันมากๆเลยน้องโซคู <laughs> ขยันมากๆนี่ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวนะคะอยากจะเชิญชวนทุกท่านลองมาเยี่ยมชมบูธของเรานะคะก็มีตั้งแต่วันที่
นะ
11 ถึง 20 สิงหาคมนะคะที่มหกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ
สิงหาคม ครับ ครับก็ เท่าที่ดูก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการก่อสร้างใช่ไหมครับสร้างโรงภาพยนตร์สร้างสะพาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเทคโนโลยีการก่อสร้าง
แล้วก็เทคโนโลยีหลายๆอย่างเลยนะครับที่ได้เกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลพระองค์ท่านรัชกาลที่ 7นะครับ
พระองค์ท่านรัชกาลที่ 7
ก็ ก็เป็นส่วนสำคัญ ทางน้องโซคูเองเนี่ยก็เป็นผลิตผลของสมเด็จย่าไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าเรา ได้มีชีวิตขึ้นมาเนี่ยได้อย่างไรครับ
ของผมนะครับจากการที่เราเป็นเด็กคนพิการคนหนึ่งเนาะแล้วเราก็ได้แบบเติบโตในครอบครัวของปกติเนี่ยแล้วก็ได้ถูกส่งมาเรียนต่อที่โรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้ทำให้เราได้มีความรู้สึกว่าการที่เราได้สำนึกต่อในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนี่ย ท่าน ได้ให้ความสำคัญกับคนพิการและได้ทำให้คนพิการทุกคนมีที่เรียนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่โรงเรียนได้ปลูกฝังให้กับเด็กๆทุกๆคนได้มีการรักใน สถาบันพระมหากษัตริย์และรวมไปถึงสมเด็จย่าอันนี้เป็นสิ่งที่โรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ได้เป็น สอนได้อบรมสั่งสอนเรามาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแล้วเราก็ได้พบกับ ทาง ราชวงศ์หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระเทพนะครับหรือว่าจะเป็นองค์พานะครับผมที่ ได้พบและได้เข้าเฝ้าและได้ทูลถวายรายงานต่อหน้าพระพักตร์เนี่ยครับแล้วเราก็ได้แบบ เหมือน ทางโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ก็ได้ปลูกฝังว่าสมเด็จย่าได้สอนว่าให้เราได้เติบโตเป็นคนดีของสังคมและทำให้เราได้มีศักยภาพที่ดีและเมื่อเราเป็นผู้รับแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ให้ต่อสังคมด้วยเหมือนที่สมเด็จย่าได้เป็นผู้ให้ต่อสังคมท่านนะครับได้ ทำเพื่อ เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งหลายครับ
ครับก็เป็น ผู้จากใจของสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน นะที่ได้ รับพระอะไรล่ะได้เรียนหนังสือจากโรงเรียนที่ท่านสร้างขึ้นมานะครับก็ เป็นสิ่งที่ดี
แล้วก็ในช่วงปีพุทธศักราช 2557 โดยประมาณ 58 โดยประมาณผมได้รับรางวัลนักศึกษาดีเด่นพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับก็ผู้มอบก็คือองค์สมเด็จพระเทพนะครับตอนนั้นเป็นปีสุดท้ายที่พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ก็รู้สึกเป็นที่ ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณมากๆครับ
ครับเนี่ยเราเชิญชมกันจุดอื่นๆต่อสัก2จุดนะครับนะฮะในท่านผู้บริการท่านนำชมครับ ตารางหมากรุกนี่เป็นยังไงครับเนี่ยไหนโซคูลอง
อันนี้ก็จะ
เดินดูหน่อยสิครับ
เป็นกิจกรรมนะคะที่ให้น้องๆที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะที่ ในบูธของเราเนี่ยได้มีการเรียกว่าเหมือน เป็นการเดินทางนะคะเดินทางไปยังจุดต่างๆเป็นการทอยลูกเต๋าแล้วก็เป็นการเดินทางเส้นทางที่แต่ละจุดที่วางไว้เนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจของพระองค์เป็นการทอยลูกเต๋าแล้วก็ให้เด็กๆได้เดินแล้วไปถึงจุดหมายเป้าหมายด้วยกันนะคะ ก็จะเห็นว่าหลายที่ไม่ว่าจะเป็นแมนวิเศษ เกี่ยวกับเรื่องรถไฟนะคะหรือเรื่องสุริยุปราคาแบบนี้ค่ะ
ในฐานะที่ เราเรียนปริญญาเอกจะจบอยู่ปีหน้าเนี่ยทางด้านวิจิตรศิลป์เนี่ยทางด้านอาร์ตเนี่ยลอง อะไรล่ะพูดถึงตารางนี้ซิว่ามีความคิดทางอาร์ตเป็นอย่างไร
ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นในเชิงของ อาร์ตที่มันเป็นในลักษณะของให้มีผู้คนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์มากแล้วก็สามารถที่จะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่า ในช่วงสมัยก่อนที่ผ่านมาเด็กๆที่เด็กๆยังไม่ได้เกิดเนี่ย ทางในหลวงรัชกาลที่7เนี่ยท่านได้ สร้างสิ่งที่ดีงามให้กับประเทศชาตินี้ยังไงบ้างเนี่ยนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วจากการที่เล่นเกมแม้ว่าจะเป็นคำพูดสั้นๆแต่เราก็จะมีสตาฟคอยอธิบายว่าณจุดนี้คืออะไรณจุดนี้คืออะไรและจะทำให้เด็กคล้อยตามและทำให้เด็กๆสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างแน่นอนครับ
สุดยอดสุดยอดเอ๊ะตรงมุมนู้นมีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ
ตรงมุมนี้นะคะก็จะเรียกว่าเป็นมุมที่ จำลองตัวอาคารพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะอย่างในนิทรรศการนี้เนี่ยจะเป็นการจำลองแล้วก็ย่อเรื่องราวมาแต่ถ้าใครที่สนใจอยากจะไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของเราจริงๆนะคะก็สังเกตได้ที่อาคารหลังนี้จะเป็นอาคารที่อยู่ตรงหัวมุมถนนเชิงสะพานผ่านฟ้านะคะอยู่ตรงแยกหลานหลวงพอดีเลยถ้าใครสังเกตเห็นตึกจริงเนี่ยจะเป็นอาคารเขียวๆเป็นอาคาร3ชั้นเป็นพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่จะแสดงเรื่องราวของรัชกาลที่7นะคะสามารถแวะไปเยี่ยมชมได้เปิดทุกวันปิดเฉพาะวันจันทร์นะคะวันปีใหม่แล้วก็วันสงกรานต์เท่านั้นถ้าน้องสุขุมว่างกับพี่ว่างก็เรียนเชิญนะคะไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เราได้ที่สถานที่จริงค่ะ
และเชิญคุณแม่มาถ่ายรูปนิดนึงนะครับ เป็นที่ระลึกครับ ครับ ครับก็ วันนี้เราก็ มีบุคคลสำคัญของโซคูนะครับ ที่ เป็นเหมือนคู่ชีวิตที่เลี้ยงดูเรามา20 กว่าปีใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้ก็วันแม่แล้วด้วยนะ ก็อยากจะให้แนะนำนะครับแนะนำตัวเองแล้วก็อยากจะพูดอะไร กับให้โซคูวันแม่นะครับ
อ๋อ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อแม่กันเองค่ะ ชื่อจริงก็ ณัฐยาภักดิ์โชติศิลดานันท์นะคะ เนื่องในพรุ่งนี้เป็นวันแม่ แม่ก็ขอมอบ สิ่งดีๆให้กับลูก ถึงแม้ว่า ไม่ได้ด้วยแรงกายก็แรงใจ แม่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ลูก ลูกที่อยู่ที่นี่แล้วก็ เด็กทุกๆคนค่ะ
โอ้โห
ก็เห็นโซคูได้พูดถึงสมเด็จย่าโรงเรียนศรีสังวาล
ค่ะ
นะครับในฐานะที่เป็นผู้เป็นแม่เหมือนกันนะครับอยากจะให้พูดถึง โรงเรียนศรีสังวาล จากใจคุณแม่สักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณสมเด็จย่านะคะที่ได้ก่อตั้งโรงเรียนเพื่อ เด็กผู้ด้อยโอกาส เพราะว่าท่านทรงไม่ ลืม เด็กทุกๆคนถึงแม้ว่า ไม่ ร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์เหมือนเด็กคนอื่นเขาแต่ท่านก็ยังทรงมีพระเมตตาค่ะที่มอบให้กับ ลูกๆทุกคน ค่ะก็ขอ ขอบคุณโรงเรียนศรีสังวาลที่ให้โอกาสเด็กๆเจริญรอยตามสมเด็จย่า ค่ะตลอดไปค่ะ
ครับก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ของเรานะครับเพราะนั้นก็เราประสงค์นิกรนะครับ ของพระองค์ท่านเราโชคดีเหลือเกินนะครับที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เข้มแข็งแล้วก็มีความมีเมตตาให้กับประชาชนทุกคนนะครับ ครับก็อยากจะไปจุดอื่นๆต่อไหมครับมีไปเราเดินชมต่อครับ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเก็บไว้ให้ได้มาดูสถานที่จริงบ้าง
พอแล้วนะฮะ ครับโอเค
ค่ะ
ที่เหลืออยู่เนี่ยต้องมาชมเองเนี่ยต้องชมอะไรบ้าง
ที่เหลือนะคะถ้ามีเวลาก็เชิญชวนนะคะ
นะครับ
11-20 สิงหาคมนะคะที่มหกรรมงานวิทยาศาสตร์นะคะนอกจากเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ต่างๆแล้วนะคะแล้วก็มีเรื่องราวหลายๆเรื่องราวที่น่าสนใจรวมถึงในส่วนของรัชกาลรัชกาลที่7นะคะก็อยากให้ลองมาเยี่ยมชมบูธของเรากันนะคะรวมถึงเยี่ยมชมบูธอื่นๆด้วยนะคะถ้ามีเวลาก็ฝากมาเพียงแค่10วันเท่านั้นนะคะหรือถ้าสมมุติว่ายังไม่มีเวลาในวันนี้ก็สามารถตามไปชมที่เพจของทางพิพิธภัณฑ์พระปกเกล้าได้ค่ะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะโอเค
ครับขอบคุณมากครับท่านผอ.
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยใจลงโบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชีพ ถึงเวลาเลี้ยวมองสู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน